บีนั่งตัวนี้นะ ซีนั่งตัวนี้นะ ถ้าพี่เอ็กมานะ ถ้าแจ็คแตกใส่ใครนะ คนนั้นน่ะ จะได้โบนัสเพิ่มแจ็คก็เสียบดูหนึ่ง สองสามแล้วก็เวียนมาหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่แต่ใครแม่งได้โบนัสเพิ่ม
อื ม
ใครจะไม่เอา
พลังแห่งจินตนาการ
หนึ่งทีอ่ะเสียบไปปุ๊บหนึ่ง
บรรยากาศไม่เยอะ
สองสามแล้วก็เวียนหนึ่งสองสามแล้วก็สามสองหนึ่งถ้าแจ็คแตกใครปุ๊บรับโบนัสจากพีเอ็ก
เอ้ยเอ้ยกูอยากจะรู้เว้ย
บริษัทมึงอยู่ไหน
มึงตอนที่มึงเอา
โอ้ยเหี้ย
ตอนที่มึงเอาพอพานอ่ะ
เออ
เขาสิงหรือเปล่าวะ
ฮะ ไม่รู้
เฮ้
เอ้ยทำไมมึงถึงไม่รู้วะ
ย
มึงบอกกูหน่อยมึงบอกกูหน่อย
โอ้โหแม่ง
ไม่รู้
มึงไปตัดตอนครูพูดว่าหนึ่งสองสามออกนะ
กระจุย
มึงบิมบิมบับเลยนะงานนี้เนี่ย บิมบิมบับเลยนะ
ไม่กูอยากจะรู้
อาคินซีเย็นไม่ว่าหรอตอนนี้กูซองแตก
<laughs>
ไอ้แจ๊คมึงพูดเรื่องไอ้ อันนั้นดิ
ฮะ
ขับไฟเดย์
เอ้ยดี
ต่อภาคต่อ
พักต่อ
ผู้หญิงคนนั้นมันก็ลำบากนะ
เออ
เลี้ยงลูกคนเดียว อายุก็ไม่เท่าไหร่ ยี่สิบต้นๆรูปโปรไฟล์เขาใส่หมวกถ่ายรูปเลยตอนนั้น
เอ้าไอ้เหี้ยมึงรู้ขนาดนั้นน่ะ
ใส่เสื้อกล้าม
เซ็กไหมเซ็กไหม
สีสีดำถามว่าเซ็กไหมเหรอ
ออกหมวยปะ
ไม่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  ก็ตากลมๆนะ
ขาวไหมขาวไหม
เพราะเขากรีดบิ๊กอายเอ้ยเขากรีดอายไลเนอร์
ขาวไหม
ขาวมาก
โอ้ย
โอ้ยแต่ แฟนติด .a ไง
เอ้าเหี้ยทั้งนั้นนะใครวะ
ฮะ ไม่รู้
ในเกมชื่อว่าอะไร
อุ้ยไม่รู้อ่ะวันนั้นอ่ะคือแบบเขาพูดมานะว่าแฟนอ่ะกลับมาจากกรุงเทพ ไม่มีของฝากอะไรจากให้เขาเลย
อืม
มีแต่นารูโตะอะไรเต็มเพื่อนแจกเพื่อนหมดเลยแต่สำหรับเขาไม่มีอะไรเลย ก็ เออคืนนี้จัดให้อย่างสาสมใจเลยทีเดียว อร่อย อร่อยมาก โอ้โหแม่ง เขาถามอะไรเหรอโอ้ฟุตลอง
อืมคุณลองเลยไอ้สัส
ใส่มาลองเย็ด
มาลองเย็ด
จัดจะเลอปี้เอ้ยจัดจะลองปี้ไปทีหนึ่ง เออพอเถอะ สงสารเขาอะ
ไม่มึงอย่าไปสงสารเขาเลยเขาไปตั้งแต่นู่นแล้ว
เป็นไงแล้ว
ตั้งแต่หนึ่งสองสามมึงแล้ว
ไม่ ไม่แต่พูดถึงเลยเป็นพี่เอง
เอาแล้วถามจริงกับความรับผิดชอบของเขาหายไปไหนหมด
คนบ่มีแล้ว
ไม่มีไงตอนนั้นไม่มีไงติดเกมไง
เจ็บ
แล้วแล้วแบบ ไปเก็บไปเก็บไปเก็บสวยกับอาม่า
สวยออกมา
ใจอาม่าไง
สวยออกมาสวยออกมาเลย
เอา
มึงเก็บสวยออกมาเลยเหรอ
สวยมากเลย
มาไม่มีจ่ายมึงไง
มันไม่มีใจ
เออ
อ่าเอ้ย
เออ
อาม่าไม่มีใจของเรื่องนี้ อาม่าขอตะขังเราได้ไหม
เอามาตัวขัดดอก
คำเดียวตอบมาไปอย่างชัดเจน ไปอาบน้ำรอเลย
หลายคำนะมึงน่ะ
เอ้า ผู้ชายคนนี้เข้าอาบอบนวดตั้งแต่อายุสิบห้า
นาน
ไปกับลุง
อืม
ไอ้เหี้ยเหี้ยผมชัดลึก
โอ้ยสังคมจะไหลดิ
สังคมจังเลย เอ้ยอย่าใช้อย่างนั้นเขาเรียกว่าโลกแห่งโซซ i ตี้
เขาเรียกว่า มันไม่มีทางเลือก ลุงทิ้งเงินไว้ให้
อืม
ไม่มีทางเลือกไง
ด้วยความที่เป็นเด็กดีก็เลยเก็บเงินลุงไว้
เป็นเด็กดีไม่ใช่เลย
ทำอะไรครับ
ให้เขาไปเลย โอ้พี่ไม่ให้ไงเขานวดไปซะขนาดนั้นอ่ะ
ถูกใจแม่เลยอันนี้กูชอบ อันนี้กูชอบ
พูดแล้วก็น่าสง